ผมไม่ได้ไปดูนักการเมือง ท่านไหนเลยนะครับแล้วผมถือมากเลย คนล้มอย่าข้าม ไม้ล้มข้ามได้คนล้มอย่าข้าม คนล้มไปแล้วเขาลุกขึ้นมาได้ เขาอาจจะมายิ่งใหญ่ก็ได้นะครับ แต่สำหรับ ท่านนายกอนุทินชาญวีรกุลด้วยความที่รู้จักกันเป็นส่วนตัวมาก่อนตั้งแต่ท่านยังไม่ได้เล่นการเมืองอะไรนะครับ ผม รู้จักมักคุ้นกับท่านเป็นการส่วนตัวสมัยผมเป็นรปภ.ให้ท่านพลเอกสรร ศรุตานนท์ ท่านอนุทินจะตามท่านพลเอกสรรอยู่ตลอดครับ ผมก็บอก โง่เฮง พี่หนูเนี่ย จะได้เป็นใหญ่เป็นโตจะได้เป็นนายก รัฐมนตรี นะครับ พูดนานแล้วครับไม่ใช่มาพูดตอนเขาจะได้เป็นนายกครับแล้วก็มาพูดซ้ำอีกทีตอนเมื่อปี52นะครับ ที่บ้านสสสันทัศน์จีนาภักดิ์ที่ท่าม่วงกาญจนบุรีพูดต่อหน้านักการเมืองผู้ใหญ่พูดต่อมาหน้าเตี่ยด้วยนะครับเตี่ยคือท่านชวรัตน์ชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเวลานั้นนะครับ ผมพูดเสียงดังฟังชัดครับไม่ใช่มางุบงิบพูด อีกท่านหนึ่งที่ผมดู แล้ว ท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผมรู้จักกับท่านอดุลตั้งแต่ผมท่านอดุลยศพันตำรวจโทนะครับ เป็นตำรวจตระเวนชายแดนอยู่กาญจนบุรีผมเป็นสารวัตร อยู่ที่ ด่านมะขามเตี้ยนะครับ ผมเห็นท่านอดุลผมไม่รู้จักมาก่อนครับท่านเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่26รุ่นเดียวกับเพื่อนผมคือท่านพันเอกเดชารักงานนะครับผมชี้หน้าท่านอดุลเลยบอกเฮ้ย เมื่อก่อนเรียกท่านอดุลเรียกมึงเลยครับ <laughs> มึงโหงวเฮ้งดีจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะครับจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะครับพูดตั้งแต่ปีอะไรปี31 33นะครับ33นะครับผมไม่ได้ทักไปเรื่อยนะครับว่าใครคนนั้นปากหวานไปเรื่อยไม่ใช่ ถ้ามันเข้าตาแล้วมันเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยจะได้เป็นใหญ่เป็นโตผมถึงจะชี้หน้าบอกครับนะฮะ แต่ไม่ได้เป็นหมอดงหมอดูอะไรพายกระทรงกระซิบนะครับ มาคุยเรื่องเปิดด่านก่อนดีกว่าก่อนจะไปคุยเรื่องนะครับ เรื่องเปิดด่านเนี่ยสำคัญมากนะครับ ไทยกับเขมรเนี่ย สถานะเวลานี้ไทยกับเขมรเนี่ย ยังเป็นศัตรูกันอยู่ใช้คำว่ายังเป็นศัตรูกันอยู่เปิดการทำสงคราม กันมา5 วัน 5 คืน นะครับ ทหารประชาชนบาดเจ็บล้มตายสาเหตุของการทำสงครามครั้งนี้เนื่องจากเขมรทำผิด คุณเซนคุณมาเน็ตคุณทำผิด คุณส่งทหารเข้ามาลุกลานประเทศไทยลุกล้ำดินแดนไทยก่อนเข้ามาขุดคูเหล็กเอากำลังคนกำลังอาวุธเข้ามาวางกับระเบิดแล้วก็เปิดฉาก ยิงใส่ประเทศไทยก่อน เพราะฉะนั้นคุณทำผิด นะครับคุณทำผิด พอเกิดปะทะกัน ทำสงครามกันความเสียหายความย่อยยับความชิบหายตกแก่พวกคุณ ทหารคุณบาดเจ็บล้มตายมาก อาวุธยุทโธภัณฑ์ที่คุณมีอยู่ในมือก็ ล่อยหลอแทบจะไม่มีแล้ว ตอนเนี้ย สภาพ มึงที่จะมาคุยกับประเทศไทยเนี่ยมึงไม่มีอำนาจต่อรองเลย ถ้าพูดกันตรงๆคุณคือผู้แพ้สงคราม คุณคือผู้แพ้สงคราม ไทยปิดด่านมาเนี่ย2 เดือน3 เดือนเนี่ย เพื่อหวังให้มึงชิบหายเพื่อหวังให้มึงง่อยเปี้ยเสียขา เพื่อหวังให้มึงเนี่ยไม่กำเริบเสบสารกับประเทศไทยอีก มันมีทางแก้ มันมีทางแก้ คุณเซน คุณมาเน็ตจะแก้ มึงไม่ต้องมาวางฟอร์มแล้ว ไม่ต้องไปกลัวประชาชนชาวเขมรด่าแล้ว มึงจะต้องสั่งให้ทหารมึงที่แนวชายแดนทั้งหมดถอนกลับไปโดยไม่ต้องเจรจา ถอนกลับไปเลยถอนกลับไปทั้งหมดเลย นะครับ แล้วส่งทหารมือเปล่าไม่ติดอาวุธเข้ามา ใส่ชุดสีส้มก็ได้เป็นชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด ทหารไทยอยู่แนวชายแดนเดี๋ยวเขาก็สังเกตเห็นเอง และคุณก็มาบอกกับรัฐบาลไทยได้ว่าผมถอนกำลังผมทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้งหมดเลยผมถอนกลับที่ตั้งหมดแล้ว แล้วผมก็ส่งชุด เก็บกู้วัตถุระเบิดไปทำให้ท่านเห็นแล้ว แบบนี้มันถึงจะคุยกันได้ ตรงบ้านหนองจานมึงก็ไม่ต้องตะแบงหรอกไอ้คุณเซน เอาหลักฐานมาหลักฐานคือ เอกสารที่ประชาชนคนไทยเขาเอามาแสดงสค1นส2นส3เอามาดูกันเมื่อก่อนเนี้ยมันเป็นศูนย์อพยพ สถานการณ์การเมืองณเวลานั้นเนี่ย ต่างชาติบีบให้รัฐบาลไทยเนี่ย ให้รับเขมรแดง อพยพเข้ามา หนีการตามไล่ฆ่าของทหารเวียดนาม แต่สถานการณ์ปัจจุบันมันปกติแล้วเขาให้อาศัยอยู่เป็น 30-40 ปีแล้ว มันต้องกลับมาคุยกันตรงนี้ คุยกันนอกรอบให้รู้เรื่องก่อน นะครับ แล้วถึงจะเปิด ได้ทำมาค้าขายกัน ถ้าไม่ทำอย่างนี้ถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้ไม่ต้องมาคุยไอ้เหี้ยก็ให้มันอดตายกันทั้งมึงทั้งกูแหละ นะครับ ผมไม่ได้ไป ยุว่า ต้องทำสงครามกันอีกนะ คุณเป็นคนเกเรมารังแกประเทศไทยก่อนพอโดนตอบโต้ไปอะไรไปแล้วมึงจะมาอย่างนี้ไม่ได้ ตอนนี้ไม่ต้องไปคุยกับมันแล้วครับ คุยไปแม่งก็บอกว่าหนองจานเป็นของมัน นะครับ และ11พื้นที่ที่ทหารกองทัพภาคที่2ยึดได้มันก็อ้างเป็นของมันอ้างแบบไอ้เหี้ยอย่างนี้จะมาคุยกันทำไมไม่ต้องคุยหรอก ถ้าอยากจะคุยกันให้รู้เรื่องนะ ทำอย่างที่ผมบอกท่านนายกคุณมเนต นะครับตอนนี้ไอ้คุณเซนเงียบปากไปแล้ว นะครับเงียบปากไปแล้ว นะฮะ ถอนทหารไปเลย นะครับพื้นที่ไหนตั้งแต่วันที่คุยกันวันหยุดยิงเนี่ยใครตรึงพื้นที่ตรงไหนก็เอาตรงนั้นก็ไว้ ส่วนตรงหนองจาน ถ้าประเทศไทยเขามีเอกสารไปแสดง มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ และถ้ายันกันว่าไทยใช้แผนที่1 ต่อ 50,000มึงใช้แผนที่1 ต่อ 200,000หรือ1 ต่อ 1 ต่อแสนคุยกันไม่รู้เรื่องว่าไอสัตว์ก็ไม่ต้องคบกันตลอดชาตินี้ไปนะครับ ผมเห็นคุณเซนออกมาโพสต์เยาะเย้ยอดีตนายกทักษิณ นะครับ ที่ โดนศาลพิพากษา นะครับ จำคุกไป มึงไม่ต้องมาเยาะเย้ยเขาหรอก เขาลูกผู้ชายมากกว่ามึง เขารู้ตัวเขาว่าเขาจะต้องมาติดคุก ทั้งที่เขาไปดูไบแล้วนะ เขายังกลับมาติดคุก นะครับ วันพระไม่ได้มีหนเดียวหรอก วันหนึ่งถ้าเกิดเขางอกเงยมามึงจะช้ำยิ่งกว่านี้นะไอ้คุณเซนอย่ารีบ หนีตายไปซะก่อน สุภาษิตไทยเขาถือมากนะ อย่าข้ามคนล้มนะครับอย่าข้ามคนล้ม นะครับ มัน ไม่ดีหรอกไปดูถูกไปข้ามคนเขาล้มเขาพลาดไปอย่างเงี้ยนะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ดีกว่า มันอย่างนี้ตลอดนะครับพอมันจะหาเสียงจะเลือกตั้งมันจะหาเสียงมันก็จะหาประเด็น ไอ้นี่ตลอดหาประเด็นความรักชาติเวลานี้มันแย่ นะครับมันแย่ ประชาชนมันก็ด่ามันนะมันก็แย่นะมันก็แย่นะครับ มันไม่มีหาอะไรแล้วครับไอ้ฮุนเซนเนี่ย มันก็หวังจะได้รายได้จากบ่อนการพนัน เปิดบ่อนทำมาค้าขายเนี่ยชาวบ้านทั้งไทยทั้งกัมพูชามันดีขึ้น แต่คุณเซนมันอยากจะ เอาคนไปเล่นบ่อนมัน เรื่องของเรื่องอย่างนั้นจริงๆ คนเราชั่ว10 ทีดี10 หนนะ คุณดูไอ้หลังพระนครเด็ก หลังพระนครน่ะ อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนั่นเขาติดคุกมาตั้งกี่ครั้ง นะครับเขายังกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้นะครับ มันขาดรายได้คุณเซนมันขาดรายได้ ผมถ้าวันหยุดไม่ไปถือศีลก็ จะมาช่วยลูกหลานเขาขายของครับ <laughs> มาช่วยลูกหลานไลฟ์ขายของครับได้กินอาหารฟรีก็มีหมวกนี่ฮะหมวก นี่เป็นปักขุนดง ขุนดงมีภาษาอังกฤษด้วย ภาษาอังกฤษก็มีนะครับภาษาไทยก็ขุนดง มีสีขาว นะครับสีดำ แล้วก็ แอกกระบอกสีขาวเปื้อนง่ายนะครับ เขาก็เลย นี่เพิ่งออกมาใหม่ อันนี้เป็นสีเทาๆ สีกากีกากีไหม สีออกอะไร
ขาวอ่อน
ขาวออกขาวอ่อน
ขาวอ่อน
เนี่ยสีคล้ายๆเทาๆนะครับมันจะเปื้อนยากหน่อยนะครับปักภาษาอังกฤษก็มีภาษาไทยก็มีนะครับกี่ตังนะ
สี่แว่น
สี่ใบแดงสี่ใบแดงนะครับ ส่วนพระ25พุทธศตวรรษที่ท่านสั่งจองเนี่ย อันนี้ ให้สั่งไปที่เพจฟ้าไล่องุ่นการดานะครับ เพจฟ้าไล่องุ่นการดา นะครับ เพจฟ้านะครับ เฟซนะฮะเฟซ ไล่องุ่นการดานะครับ พระนี่ของแท้ 100% นะครับ พิธีพุทธาภิเษกเมื่อปีพ.ศ. 2500 นะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นประธานฝ่ายฆราวาสสังฆราชวัดบวรเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนิมนต์เกจิอาจารย์ที่ดังที่สุดในเวลานั้นในประเทศไทย108 รูปมาร่วมพิธีพุทธาภิเษก3 วัน 3 คืน รายได้ ไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับ นำเข้าไปบำรุงพระพุทธศาสนาทั้งหมดนะครับ นี่ของแท้ที่ยังเหลืออยู่นะครับ ของปลอมมีเยอะนะรุ่นนี้ถ้าระวังของปลอมนะครับมันทำปลอมกันนะครับ จำหน่ายใน Lazada Shopee ยังมีเลยนะครับแต่ของปลอมนะครับอันนี้ของแท้พุทธาภิเษกเมื่อปี 2500 นะครับ4ใบแดงครับ
หมวกกับพระสั่งได้ที่ไหน
สามหมวกกับพระก็สั่งที่เพจฟ้าอย่างเดียว เพจไล่องุ่น ไล่องุ่น